สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายอย่างนี้ เราเดินทางมาถึงที่ จังหวัด 12 ปันนาแล้วนะคะชมบรรยากาศนะคะสูดอากาศบริสุทธิ์ที่น้ำตกตัดกวางสีนะคะ อำลาแล้วนะคะหลวงพระบางจ้า จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือทานข้าวเช้ามาแล้วนะคะอันนี้รอเพื่อนรับประทานอาหารเช้ากันเนาะ 10:15 นะคะเดี๋ยวเราเข้าตม.พร้อมๆกันค่ะนะคะอันนี้แสดงว่าอิ่มกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ภาพนิ่งก่อนนะคะ1 2 3กดไลค์ให้หน่อยค่ะ จะเดินทางแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ นิ่งไว้ยิ้มไว้ค่ะยิ้มไว้ โอ้โหอันนี้บรรยากาศตอน นั่งรอสาวตัวดีก่อนนะคะอีก5 นาทีค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันแล้วนะคะ
เติมน้ำมัน น้ำมันไม่ค่อยมี
ค่ะอันนี้บรรยากาศหน้าโรงแรมของเรานะคะ คะ อ๋อไม่ธงนี้เอามาไว้ที่คนเยอะๆต้องนำทีม
ระวังรถนะคะ
รุ่งวิลล่ารุ่งวิไลนะ โรงแรมของเราค่ะ
ระวังรถค่ะระวังรถ
อ๋อ วางรถด้วยนะคะ
ห้องโอเคไหม
ห้องโอเคนะห้องโอเคนะ
ห้องโอเค
ค่ะค่ะ
เฮ้ยดับเพลิงมีเปล่า ดับเพลิงอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าคนเวียดนามมา นั้นหรือเปล่านะคะถ้าค่ะ ขอมือหน่อยค่ะระหว่างที่รอนะคะ อ๋อรักเมียมากค่ะ <laughs>
พรุ่งนี้เช้าเต็มเลยค่ะ อยากไป เรียกซอยนะคะ อย่าลืมถอดรองเท้าด้วยนะคะ ไว้ข้างหลังที่นี่นะคะ
ตอนนี้นะคะบรรยากาศก็6 โมงเช้าแล้วค่ะตอนนี้
เอาไว้ข้างหลังค่ะ
พระท่านก็เริ่มจะมาแล้วนะคะตอนนี้เริ่มมีแสงขึ้นมาแล้วค่ะ6 โมงนะคะ6 โมง ตอนนี้ทุกท่านก็เข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ถ่ายรูปหามุมบ้างแล้วนะคะ ตั้งใจมากเลยนะคะวันนี้มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะ เมื่อกี้มันมืดไปหน่อยค่ะไม่ค่อยเห็นคน <laughs> ตอนนี้6 โมงแล้วบรรยากาศดีนะคะ
อิสลามเขาก็ใส่
นี่ค่ะ ทำบุญด้วยกันนะคะ
ถ่ายรูปเฉยๆเห็นป่ะ
ค่ะ
คนรวยถ่ายพี่ด้วยนะ เบอร์ไม่มาได้ แหนมข้าวไข่บาทหรือข้าวโยนเหรอ
แล้วเราเป็นก้อนเราเป็น ของเขาอยู่
คนแก่ใส่บาตรเหรอ
คนแก่ใส่บาตร
คนสาวออกคนสาว ใส่ไม่ทันน่ะ ยกมือไม่ขึ้น
แต่ไม่ถึงนะกองเชียร์นี่เยอะเกิน
ทำบุญป่าด่าคนนะ
ป้ายกำแพง ป้ายกำแพง เร็วจัง รู้สึกว่ากองเชียร์ก็เยอะพอสมควร
ของกลุ่มอื่นไม่ค่อยมีอ่ะ
ของเราเนี่ยมีกองเชียร์ใส่บาตรด้วย ยืนเชียร์กัน
เห็นเป็นกีฬาเลยนะ มีกองเชียร์
เดี๋ยวพ่อไม้ส่งเดี๋ยวพ่อมาเร็วๆหน่อย ผมไม่เคยจบ เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยไม่ทันพระ
ก้นละเริ่มก้นละ ไอ้แหนมึงจบแค่ชุดแรกแค่นั้นน่ะ เรียบร้อยเลย ไม่ทันไง บางที3 องค์ได้องค์หนึ่ง3 องค์ได้องค์หนึ่ง
ระวังเลย
อ้าวหนึ่งสอง
นั่นเองมาเร็ว
อ้าว รับบุญไปเต็มๆเลยนะ หรือว่าไม่ตื่นให้
หิวปลาต้องโผแล้ว หนึ่ง สอง สามห้ามกระพริบตา
สบายดีหลวงพระบางนะคะอันนี้บรรยากาศค่ะ บรรยากาศตอนนี้เรากำลังจะเดินทางจากเมืองมรดกโลกหลวงพระบางเข้าสู่ จังหวัด 12 ปันนานะคะทุกคนสดชื่นสบายดีนะคะเชียงรายสมายทัวร์เช้านี้ค่ะ
คนถ่ายหลักล้านนะเนี่ย
ค่ะ
หลักพัน
โอเคขอบคุณค่ะ อีก15 นาที เราก็จะถึงที่ด่านแล้วนะคะทุกท่านค่ะยังมีแรงไหมคะสู้ๆนะคะ ยังมีแรงอยู่นะคะสู้ๆนะคะท่าน เชียงรายสมายทัวร์สู้ๆนะคะ เดี๋ยวนะเราลงรถไฟนะคะทุนหัวของบ่าว ใครขึ้นรถตู้ให้แซงขึ้นไปข้างหน้าก่อนเลยนะคะให้เกียรติ VIP เสียสละนั่งรถตู้ไปส่งที่น้องตี้ที่ด่านก่อนนะคะค่ะ
ทุนหัวคนไหนขี่รถตู้นะคะเวลาออกข้างหน้าเลยนะ
ทูนหัวทุกท่านคะ เราจะมีเวลาถ่ายรูปวันที่เราย้อนกลับนะคะอย่าเพิ่งถ่ายรูปนะคะอย่าเพิ่งถ่ายรูปนะ
กี่คนสมัครใจ
ค่ะ
นี่ไงอ้าวยกมือแล้ว
มาเร็วให้มาเร็วไปเลยให้ว่อง
มาเร็วนะคะก็เวลาจะลงก็ประตูนะคะต่อประตูเลย
ใครนั่งรถตู้ยกมือขึ้น
ได้ค่ะเรามีคนนั่งรถตู้แล้วนะคะ
มาเร็วไปได้
ต่อไปนะคะเดี๋ยวหนูอัดวิดีโอนะคะนับ3 2 1นะคะตอนนี้ทุกคนนะคะขอเสียงหน่อยค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่โมฮานแล้วรอรถไฟเที่ยว5 โมงนะคะ โอ้โหเก่งมากเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดขอบคุณค่ะ
ของไอ้วันใช่ไหมไอ้วันกับป้านา
มาไอ้วัน แล้วมันไปนู่นทำไมอ่ะ
ไอ้วันมาให้เลย
เดี๋ยวขอมือหน่อยนะคะตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่จังหวัด12ปันนาแล้วนะคะต่อไปนะโปรแกรมต่อไปเดี๋ยวพาทุกท่านนะคะไปเติมแรงกันก่อนนะไปรับประทานอาหารเย็นกันก่อนนะคะ
นกยูงบินมาแล้ว
เชิญเลยค่ะคงรูปหมู่ไม่ได้เพราะว่าคนมันเยอะเชิญเลยค่ะ ด้านบนเลย
ขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะเฮียคนมันเยอะมันไม่ได้ขึ้นไปเลยค่ะขึ้นเลยค่ะขึ้นไปเลย ขึ้นข้างบนเลยค่ะ เฮียขึ้นข้างบนได้เลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พาทุกท่านนะคะมา ชมบรรยากาศนะคะสูดอากาศบริสุทธิ์ที่น้ำตกตาดกวางสีนะคะ ไหวไหมไหวไหม เชียงรายสมายทัวร์ไหวนะ สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ ช่วยกันดันหน่อยนะ
ไม่ได้เลยตัวเองก็แย่แล้วอย่าง
ค่ะ
เอาหลอดไปหน่อยคนเอาหน่อย
ดันก้นกันหน่อยนะคะช่วยหน่อยช่วยหน่อย ข้างบนมีโต๊ะนะคะท่านข้างบนมีโต๊ะด้วย อ้าวข้างหลังยังไหวไหมพี่ป้าน เดินเดินเดิน
ไม่เคยดูแลเลยยศ ไม่ขี่คอนะวะไม่ขี่คอหน่อย
ค่อยๆเดินค่ะค่อยๆเดินค่ะ
คืนนี้เสร็จแน่
กูยังตัวไม่รอดเลย
มันตัวใครตัวมันกูรู้ไอ้ มึงบอกว่ามึงหลงคัน
กดแล้วนะคะ ค่ะลงทางเดิมต้องลงทางเดิม ค่ะเชียงรายสมายทัวร์สู้ไหมคะขอเสียงหน่อย โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
ไม่ดีจะกลับบ้านแล้ว
ดีใจนะจะได้กลับบ้านนะคะ ค่ะ
ลาแล้วหลวงพ่อบาง
อธิบาย ฟังนะคะ วัดนี้นะคะคือวัดวิสุนราชสร้างขึ้นโดยเจ้าวิสุนราชนะคะมหากษัตริย์องค์ที่
ไม่ใช่รถใหญ่รถเงียบๆหน่อยครับ
นี่แหละค่ะนักเรียนค่ะขอความร่วมมือนิดนึงค่ะ2 นาทีค่ะ สร้างขึ้นโดยกษัตริย์
ได้เรียกว่า มี
แล้วเมื่อไหร่เวมจะส่งให้ทีอะกลับบ้านเหรอ
เดี๋ยวกลับบ้านกันนะคะนะเดี๋ยวต้องตัดต่อกัน
โอเคนะคะและสร้าง
เดี๋ยวส่งในไลน์กลุ่มให้นะคะ
2541
อ้าวมันถูกต้องอยู่แล้วมันต้องมีค่าส่งสิ มันจะให้ไปส่งฟรี ให้ส่งฟรียังไงล่ะ
รวมในนั้นสมัยของ ก็เป็นพันธมิตรกันนะคะแล้วเขาก็รวมเข้ามาแบบเข้ามาเยี่ยมยามอะไรเนี่ยค่ะเพราะด้วยการยุแย่ของฝรั่งเศสนะคะแต่ก่อนเลยทำให้จีนฮ่อเข้าใจผิดว่าหลวงพระบางกษัตริย์หลวงพระบางจับน้องชายเข้ามาก็เลยเข้ามาทำหลวงพระบางในช่วงนั้นจะเป็นช่วงรัชกาลของร.5นะคะร.5ก็ได้เข้ามาช่วยปราบฮ่อและมีเหรียญปราบฮ่อของร.5นะคะแล้วเราก็ได้เป็นประเทศราชของสยามนะคะ114 ปีนะคะ114 ปีปกครองเป็นประเทศราชนะคะไม่ได้เป็นหัวเมืองขึ้นนะคะไม่ได้เป็นหัวเมืองขึ้นแล้ววัดนี้มีความสำคัญอะไรวัดนี้เป็นวัด พระองค์ของหลวงพระบางกษัตริย์นะคะจะบวชก็ต้องมาบวชวัดนี้ ทุกมเสนาอามาตย์นะคะเวลาจะ ขึ้นนะคะรับตำแหน่งต้องมากินน้ำสาบาน ที่นี่เขาสาบานว่าถ้าโกงกินขอให้ไม่ตายดีขอให้ท้องป่องให้ไม่มีท้องอืดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลา
สะดุ้ง
ก็บอกท้องอืด
เรียน
สงสัย
แล้วเขาความเชื่อว่าที่นี่คนลาวมีข้าวเหนียวใช่ไหมคะเอาไปตากแห้งแล้วนะคะแล้วออกมาสาบานวัดว่าถ้าใครพูดสัตว์หรือใครพูดปดให้เคี้ยวข้าวนี้ไม่แหลกอันนี้มันเป็นจริงไหมก็เคยเห็นจริงนะคะเคี้ยวไม่แหลกจริงแต่ว่ามันตรงไหนไม่รู้ถ้าใครพูด ไม่ได้พูดปดก็เคี้ยวแหลกอันนี้ความเชื่อสมัยโบราณเวลา
เคี้ยวไม่แหลกแสดงว่าแหลกไม่ไร
กษัตริย์บวชก็มาบวชวัดนี้แต่วัดนี้แตกต่างจากวัดอื่นคือ เป็นศิลปะของไตลื้อนะคะเป็นศิลปะของไตลื้อคล้ายๆแบบสิบสองปันนานะคะสิบสองปันนาอันนี้แต่ก่อนทำด้วยไม้ที่หายากที่สุดในลาวนะคะแล้วถูกเผาไหม้ไปแล้วตรงนั้นเราจะมีรูปให้ดูข้างในนะคะเป็นไม้ที่สวยที่สุดและหายากที่สุดในลาวพอโดนเผาไหม้ไปแต่โบสถ์นี้ก็สร้างขึ้นใหม่การสร้างโบสถ์ที่นี่แต่ก่อนไม่มีปูนไม่มีเขาก็จะใช้วิธีใช้ทราย แล้วก็ใช้เฟืองแล้วก็ใช้ขี้ควายขี้วัวแปะเข้าไปนะคะเขาก็จะมีวิธีของเขาปัจจุบันนี้นะคะใช่ค่ะเป็นโบสถ์ค่ะ แล้วก็ข้างบนนะคะเป็นที่ตรงกลางนะคะเป็นยอดขึ้นบนนั่นก็เป็นสัญลักษณ์ของลาวนะคะเขาเรียกว่ายอดช่อฟ้าที่น้องที่เล่าให้ฟังว่ายอดช่อฟ้านี้ถ้า7ช่อขึ้นไปก็จะเป็นกษัตริย์เป็นคนสร้างนะคะกษัตริย์เป็นคนสร้างเพราะว่าถ้า7ช่อลงมาแล้วแต่ ที่นี่นะคะแล้วแต่ว่าเป็นเสนาอามาตย์หรือเป็นผู้ใหญ่ใหญ่นายพลหรือว่าเป็นชั้นนายพลหรือว่าเป็นชาวบ้านศรัทธาสร้างแต่7ช่อขึ้นไปเป็นกษัตริย์สร้างนะคะและวัดนี้มีความสำคัญทุกปีเขาก็จะมาทำพิธีกราบไหว้นะคะเหมือนว่าตรงกันข้ามกับพระธาตุภูสีนะคะพระธาตุภูสีทางนู้นพระธาตุภูสีนี่ก็มีความสำคัญเชื่อมโยงกับวัดนี้คือ พระธาตุภูสีนี่เวลาเครื่องบินลงหลวงพระบางเขาจะวนเขาจะไม่ข้ามตรงนี้เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าพระธาตุภูสีนี้เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของหลวงพระบางนะคะเป็นพระธาตุเดียวและเป็นภูเขาเดียวใช่ค่ะถูกต้องค่ะที่อยู่ในกลางเมืองนะคะทุกๆปีชาวหลวงพระบางและชาวพุทธทั้งหลายในนี้เพราะหลวงพระบางนี่เป็นพุทธ 99% จะใส่บาตร พระธาตุภูสีเป็นประเพณีเลยค่ะตั้งแต่ตีนพระธาตุคือบันไดขั้นแรกเลยก็จะใส่บาตรก็คือจะวางข้าวต้มขนมอะไรเหมือนว่าทำทานทำเนี่ยเป็นประเพณีเหมือนว่าเหมือนวันที่ปีใหม่ลาวนะคะจะใส่พระธาตุกลางเมือง
สาวปานมาเองสาวปานมาเอง น้อยกลัวบัวกลัวลม ได้มาพบกันในคืนหนาว
สุดท้ายที่เราจะกลับจากหลวงพระบางนะคะ ทุกคนสนุกสนานเฮฮาค่ะ
เบอร์หนึ่งวัดจุกเบอร์หนึ่งวัดจุกเบอร์สองมนาอ้าวไปเชียงรายเอาห้อง เบอร์หนึ่งวัดจุกเบอร์หนึ่งเบอร์สองมนา ชอบใครคนไหนใส่ได้เต็มที่เลย ขอเสียงหน่อย
เอาเฮียขอมือหน่อยค่ะ
เบอร์สองนำเบอร์สองนำมา มานานำแล้วตอนนี้มานานำข้างหลังก็จุกมานายขอเสียงหน่อย แล้วเดี๋ยวตอนนี้เบียดกันแล้วดูแล้วโอ้ย เอาเปิ้ลมาเปิ้ลมา มาแล้วเบอร์สามตามด้วยเบอร์สาม เบอร์สามเบอร์สาม ไป เบอร์สามตามด้วยเบอร์สี่นิดเลยคนนิดโอ้โหไอ้เมียกูดีกว่า
รัก ละหด
อำลาแล้วนะคะ หลวงพระบางจ้า จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ อำลาแล้วนะคะ หลวงพระบางค่ะ
See you again นะคะ
See you again ค่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้า อำลาแล้วนะคะ หลวงพระบางค่ะเฮีย ค่ะ จนกว่าจะได้พบกันใหม่จ้า
มามีความสุข
ค่ะ <laughs> สุขกว่าเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
ไม่เห็นมีอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ bye bye แล้วจ้าอำลาแล้วนะหลวงพระบางค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะทุกท่าน
หลวงพระบาง
บายไว้เจอกัน
ค่ะไว้เจอกันนะคะสนุกสนานทุกท่านนะ
บ๊ายบาย
อำลาแล้วนะคะหลวงพ่อบางค่ะ บ๊ายบายค่ะ
หมอแผนอย่าไปแพร่นะเดี๋ยวเสีย
บ๊ายบายหลวงพระบาง
บ๊ายบายหลวงพ่อบางนะคะ จนกว่าจะพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะหลวงพ่อบางนะคะ
เดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบนึง
เรามาอีกรอบวันนี้